เอาเมฆครับดูเรื่องนี้มาหรือยังครับ
เฮ้ย ดูแล้วครับพี่ใหม่ดาวิกาสวยมากเลยอะ
รู้สึกว่าคลั่งไคล้มากใช่ไหม
ใช่นิดนิดเอง
เราเราเราพี่ใหม่เขาแสดงเป็นใคร
เป็นแม่นาคไง
แล้วแม่นาคนี่ในในหนังนี่เป็นยังไง
เขาเป็นผีที่ตายด้วยแบบ
ตายยังไงตายยังไง
ตายเขาเรียกว่าตายทั้งกลมใช่ไหม
อ้าวไม่ไม่ใช่ท้องกลมเหรอ
เออแต่เขาท้องกลม
เรา เออเราเราก็ไม่รู้เหมือนกันเนอะ
เฮ้ยทั้งกลมมาแหละ
เราต้องมาถามพี่ทอมกัน
เอาเลยเหรอพี่ทอมอยู่ไหนอะ
ว่าว่าว่าตกลงมันตายยังไงตกลงตกลง
อ้าวไม่ต้องเถียงกันครับน้องเมฆน้องเพิร์ทครับครูทอมมาแล้วนะครับตอนนี้นะครับน้องๆทั้งสองคนนะครับเถียงกันอยู่ว่าการที่ผีแม่นาคเนี่ยนะครับตายพร้อมกับมีลูกในท้องเนี่ยเป็นตายทั้งกลมหรือว่าตายท้องกลมน้องเมฆคิดว่าตายแบบไหนฮะ
ครับ
ก็ตายท้องกลมมั้งครับ
ท้องกลมนะครับน้องเพิร์ทนะครับคิดว่าตายท้องกลมหรือตายทั้งกลมครับ
กลม
ในเมื่อเมฆท้องกลมผมก็ทั้งกลมมาฮะ
อ่าและน้องๆที่ดูอยู่ทางบ้านเลยครับคิดว่าคนไหนถูกนะครับระหว่างพี่เมฆหรือว่าพี่เพิร์ทนะครับนี่เลยครับตายแบบนี้นะครับตายพร้อมกันทั้งแม่ทั้งลูกแบบนี้นะครับ
เขาเรียกว่า
เราเรียกกันว่าตายทั้งกลมนะครับ
โอ้
อ่า
อ่ะแล้วคำว่าตายทั้งกลมที่มามาจากไหนฮะ
อ่า มาจากไหนครับ
เออไม่ใช่บอกว่าท้องกลมๆแล้วตายทั้งกลมแบบนี้ไม่ใช่นะครับแต่คำว่าทั้งกลมเนี่ยนะครับเป็นภาษาไทยโบราณครับปรากฏอยู่ในศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงมหาราชด้วยครับคำว่าทั้งกลมแปลว่าทั้งหมด
อ๋อ อ๋อ
อ่าเพราะทั้งกลมเนี่ยแปลว่าทั้งหมดดังนั้นตายทั้งกลมก็คือตายหมดเลยทั้งแม่ทั้งลูกนั่นเองครับเห็นไหมครับ
อ๋อ
อ๋อ
ภาษาไทยไม่ยากเลยครับแล้วมาพบกับครูทอมสอนไทยได้ใหม่นะครับสำหรับวันนี้ครับครูทอมครับและพี่เมฆและพี่เพิร์ทนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ